ส่วนผสมและกระบวนการผลิตที่ดีกว่านะคะเขายินดีเปลี่ยนยี่ห้อที่เขากินอยู่นะคะ และที่สำคัญอีก 76% นะคะของผู้บริโภครู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดไม่ให้ข้อมูลในเรื่องเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต แต่ของเรานะคะมีทั้งลิงก์มีทั้งวิดีโอนะคะสามารถส่งได้เลยว่ามั่นใจได้เลยนะคะแล้วมีการตรวจสอบย้อนกลับนะคะการตรวจสอบย้อนกลับนะคะจะทำให้ผู้บริโภคเห็นเบื้องหลังผลิตภัณฑ์ที่บริโภคอยู่ตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์นะคะการเพาะปลูกในฟาร์ม ออร์แกนิกนะคะรวมถึงการเก็บเกี่ยวนะคะรวมถึงขั้นตอนในการผลิตนะคะการบรรจุภัณฑ์แล้วก็การจัดส่งเพื่อถึงมือผู้บริโภคนะคะซึ่งเขาสามารถสแกน QR code แล้วก็ดูได้เลยว่า Product เนี้ยย้อนกลับมาเนี่ยผลิตอยู่ที่
ครับก็สวัสดีครับเจอกันเช่นเคย กับกินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิตนะครับก็ เนี่ยอาจจะสายไปนิดนึงพอดีดูเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แคลเซียมอยู่ก็เหมือนเดิมนี่คือ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารแล้วก็โปรตีน นี่คือโปรตีนที่ใช้อยู่ประจำนะครับเนี่ย ก็ใช้โปรตีน2ช้อนเหมือนเดิม ก็เมื่อคืนมีงานดึกก็เลยกลับสายตื่นสายก็ใช้ นี่ครับ ช็อกโกแลตผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเฉพาะบุคคล ย้ำว่าเฉพาะบุคคลนะครับเนี่ยนี่ก็คือน้ำเปล่าที่ท่านเห็นเมื่อกี้ที่ผมไปกดมา ก่อนนั้นเนี่ย คือน้ำที่ใช้ ดื่ม จากที่ท่านเห็นอยู่นะครับนี่ คือผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารหนึ่งมื้ออาหารเมื่อวานผมใช้เวลา1นาที37วินาทีกับการกินมื้อเช้าที่ได้สารอาหารครบ จากการรับรองของสาธารณสุขนะครับ เนี่ย
ฝากเอกสารหน้าบ้านใบหนึ่งนะคะ อ๋อสวัสดีจ้าพี่หนูฝากเอกสารไปหนึ่งนะ
ได้ตั้งมาเลยตั้งมาเลย
ได้พอดีมาลงของศูนย์นะ
โอเค ครับเห็นไหมครับนี่คือการดิ้นรนสู้กันต่อไปกับหลายๆชีวิต ก็เช่นเคยผมใช้ข้อมูลของ สุขภาพพื้นฐานจากนิวซีแลนด์นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้จัดเพราะว่าเมื่อกี้ท่านดูเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำที่ผมใช้ดื่ม ในที่ท่านเห็นนี่เดี๋ยวก็จัดมุมกล้องนิดนึง นี่ครับ ก็จะเห็นชัดหรือไม่ชัดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพอดีใช้2เครื่องทั้ง IGTV ด้วยแล้วก็ ทั้ง ไลฟ์สดด้วย IGTV ไลฟ์สดนะครับ นี่ครับ แล้วก็จัดนิดนึง โอเคก็พอจะเห็นนะครับเอาน้ำเมื่อกี้เนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนี่คือเครื่องกรองน้ำที่ใช้อยู่ เนี่ยคือเครื่องกรองน้ำก็ใช้ IGTV นี่ครับเดี๋ยวกลับไปดูว่าผมใช้อยู่2เครื่อง นี่คือส่วนของ IGTV นี่ครับ ไลฟ์สดเหมือนกันและนี่ก็ส่วนไลฟ์สดของ Facebook ก็ใช้อยู่2ส่วน แล้วก็กลับหน้ากล้อง นี่ IGTV นะครับก็ลองดูศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆ IGTV เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพราะว่าไม่ได้ใช้กล้องแล้วก็กลับหน้ากล้องเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพพื้นฐานนะครับนี่ครับนี่คือข้อมูลของนิวซีไลท์ที่ผมเอามา คุยกันอยู่เป็นประจำนะครับเนี่ย เอาเกี่ยวกับเรื่องเลยสุขภาพ เอาสุขภาพของ ระบบภูมิคุ้มกันก็ได้ครับ นี่คือระบบภูมิคุ้มกัน ก็บอกว่าระบบภูมิคุ้มกัน ภูมิแพ้ทางเดินหายใจโรคเกี่ยวกับอ่านต่อนะครับเดี๋ยวข้อมูลมันมีอยู่แล้วตอนนี้ก็สามารถที่จะยืนยันได้ข้อมูลทั้งหมด เนี่ยก็ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับสุขภาพทางเดินหายใจโดยเฉพาะโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้พบได้บ่อยในประชากรทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยและเกิด ได้กับทุกเพศทุกวัยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการทำงานที่ผิดปกติ ของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยเกิดขึ้นบริเวณเยื่อบุจมูกซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เกิด อาการแพ้ นั้นเรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ <coughs> อาการของ โรครุนแรงมากน้อยไม่เท่ากัน แต่ที่แน่ๆคือรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วย หรืออาจรุนแรงก็อาจต้องใช้ยารักษาอาการต่อเนื่องยาวนาน นอกจากยาแล้วนักวิจัยได้ค้นพบพืชสมุนไพรที่สามารถบรรเทาอาการแพ้ได้นั่นคือ ชินนามอนปิกเกาเปโตและ อาเจราเจอรี่ อาการของโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ คัดจมูกและจามติดติดกันหลายครั้งมีน้ำมูกใส ส่วนใหญ่จะมีอาการตอนเช้าหรือกลางวัน บางรายจะมีอาการเหล่านี้เป็น นาทีหรืออาจ ต่อเนื่องเป็นชั่วโมงหลังจากนั้น อาการดังกล่าวจะหายเอง ปวดศีรษะมีน้ำมูกใสลงคอ เสียงอาจเปลี่ยนและจมูกไม่สามารถรับกลิ่นได้หูอื้อเจ็บคอเรื้อรัง อาจมีอาการทางตาเช่นคันตา เคืองตา ตาบวม น้ำตาไหลเกิดอาการ อันเกิดจาก การอักเสบของเยื่อบุภายในตา ปัจจัยที่ส่งเสริมให้โรคจมูกอักเสบ เช่นภูมิแพ้กำเริบและการดูแลตัวเองเบื้องต้น อากาศเปลี่ยนแปลงหรือร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างรวดเร็วภายหลังจากการอาบน้ำ การสัมผัสสารที่ก่อให้เกิด การระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจเช่น ฝุ่นควันบุหรี่ควันธูปเป็นต้น ความเครียดและการอดนอน การดูแลรักษาตัวเองที่ดี ที่สุดคือพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัส หรือสูดดมสารก่อภูมิแพ้ที่เป็นสาเหตุของโรคในผู้ป่วย โดยผู้ป่วยจะทราบชนิดของ <coughs> สารก่อภูมิแพ้เหล่านั้นจากการทดสอบภูมิแพ้ ทางผิวหนังและการรักษาด้วยยาซึ่งเป็นทางเลือกที่ใช้ทั้งในรูปแบบการของการรับประทานและรูปแบบของยาพ่น สารอาหารที่ดูแลสุขภาพจมูกอักเสบภูมิแพ้ จินนามอนหรือที่รู้จักกัน ในชื่ออบเชยเป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมในเปลือกของจินนามอน มีไฟโตนิวเทรียนต์หลากหลายชนิดที่เป็นองค์ประกอบหลักเช่นกรดซินนามิก ซิน นามา ลิสไอ ยูจีนอล อินเทลซันนาเบส จินนาบอนมีฤทธิ์ทางเภสัช วิทยาหลากหลายสามารถ ลดการเคลื่อนที่ของเม็ดเลือดขาวที่มาจับรวมกลุ่มกันเมื่อเกิด การแพ้ขึ้นซึ่งจะช่วยให้มีการหลั่งฮิสตามีนน้อยลงและบรรเทา อาการแพ้ที่เกิดขึ้นในที่สุด พริกเขาเปโตรมีชื่อเรียกอีกอย่าง มีชื่อเรียกอย่างอื่นว่าเป็นพันธุ์พืชที่ขึ้นในประเทศเขตร้อนทางการแพทย์แผนโบราณได้นำ พืชชนิดนี้มาช่วยรักษาไข้อาการอักเสบไฟโตนิวเทรียนที่เป็น องค์ประกอบหลักในพริกเขาเปโตรมีสารเคมีในกลุ่มของฟลาโวนอยด์เช่น เควอซิติน ลูติไอลิน เป็นต้น มีการศึกษาถึงฤทธิ์ของ แควอซิตินและลูตีโอลิน เกี่ยวข้องกับการลดการอักเสบที่สำคัญในหลอด ทดลองพบว่า แควอซิตินและลูติโอลินช่วยลดการ หลั่งฮิสตามีน จาก มาสต์เซลล์ และเมื่อให้โฟติตินแก่ผู้ป่วย ชาวญี่ปุ่นที่เป็นโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ตลอดปี ช่วยลด การหลั่งฮิสตามินและ มาสต์เซลล์ ได้นอกจากนี้ โฟลิตินช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่มีชื่อว่า ไซโคลออกซิ จีเนสนะครับเป็นภาษาวิทยาศาสตร์ก็ยากหน่อยสำหรับคนไม่ได้จบวิทยาศาสตร์มา และไอเปกซิเนนนะครับนี่เป็นตัวยาตัวสมุนไพร โดยเอนไซม์เหล่านี้จะ เปลี่ยน สารเคมีบางชนิดให้เป็นสารกระตุ้นกระบวนการอักเสบเมื่อเกิดขึ้น เมื่อเกิดการแพ้ขึ้นบริเวณโพรงจมูกนะครับแล้วก็อะเจราเจอรี่เป็นพืชที่อุดมไปด้วยวิตามินซีซึ่งทำหน้าที่ เกี่ยวกับวิตามิน อีในการต้านอนุมูลอิสระที่เกิดไปในร่างกายเมื่อมี การอักเสบของภูมิแพ้ที่บริเวณโพรงจมูกจะมีกลไกเหนี่ยวนำ ให้มีการสร้างอนุมูลอิสระมากขึ้นและบริเวณที่เกิดอักเสบ หากการสร้างอนุมูลอิสระเพิ่มมากขึ้นจะยิ่งเหนี่ยวนำให้เกิด การอักเสบมากตามไปด้วยดังนั้นถ้าร่างกายมีวิตามินซีในระดับปกติจะมีส่วนช่วยป้องกัน การเกิดอนุมูลอิสระที่เหนี่ยวนำให้เกิดอาการอักเสบจากภูมิแพ้ได้นอกจากนั้นวิตามินบีช่วยยับยั้ง การหลั่งฮิสตามินได้เช่น กันและมีส่วนในการเร่งกระบวนการสลายฮิสตามินหมดฤทธิ์เร็วขึ้น เมื่อมีอาการแพ้ การดูแลตัวเองเพียงแค่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอเท่านั้นอาจจะยังไม่พอควรรู้จักป้องกันและหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยต่างๆรวมทั้งเสริมสร้างสุขภาพด้วยการ เสริมอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับนี่คือ อ้างอิงของข้อมูลนะครับภาษาอังกฤษล้วนๆนี่ครับ นี่คือข้อมูลจากนิวซีแลนด์นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูเองได้ใน ช่องของ นิวซีแลนด์หรือโหลดมาดูได้ด้วยตัวของท่านเองนะครับ นี่คือกินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิตนะครับกับใช้ช่องทาง ที่สื่อสารกัน2ช่องทางก็คือช่องทางหนึ่งนี่คือ IGTV ไลฟ์สดเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น Facebook Live นะครับ ก็ลองดูเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอสิ่งที่เราต้องการ ก็เหมือนกรณีของผมเนี่ยก็กินมื้อเช้า ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยดูนะครับมื้อเช้าของผมก็มีอยู่แค่นี้ นี่คือน้ำที่ว่าใช้นี่ครับนี่คือเครื่องกรองน้ำที่ใช้น้ำนี่ครับ เนี่ยเหมือนที่ท่านเห็นตอนแรกนี่ครับ นี่คือเครื่องกรองน้ำแล้วก็น้ำที่ใช้ดื่มนี่ครับ เนี่ยเหมือนที่ท่านเห็นนี่ครับ นี่คือเครื่องกรองน้ำแล้วก็ โปรตีน นี่คือโปรตีนที่ใช้ในการ ทาน2ช้อนก็เท่ากับไก่ประมาณ3ใบโดยประมาณนะครับแต่ร่างกายจะใช้ได้90 กว่าเปอร์เซ็นต์จากโปรตีนเนี่ย แล้วอีกตัวนึงก็เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเฉพาะบุคคลนะครับ ย้ำว่าเฉพาะบุคคลในวันนี้ใช้รสช็อกโกแลตก็มีทั้งหมด4รสด้วยกันต้องการอะไรแบบไหนก็ศึกษาสิ่งที่ท่านต้องการ ด้วยตัวของท่านเองไม่มีใครสามารถช่วยท่านได้นอกจากตัวของท่านช่วยตัวท่านเอง จนกว่าจะพบกันใหม่กับกินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิตขอบคุณมากสวัสดีครับ